ผมสั่งดีลักซ์ถังเมี่ยนหม่าล่าสูตรต้นตำรับนะครับ แล้วก็เส้นบะหมี่ไทเป คุณแฟนสั่ง ถังเมี่ยนหม่าล่าชาชูน่องลาย เดี๋ยวมาดูกัน คุณแฟนสั่ง
หวังหล่อการ์ด
น้ำ หวังหล่อการ์ด
อืมหวังล่อกาดหลอกหล่อการ์ด
อืม
<laughs> สักอย่าง เหมือนหมั่งเล่าจี่อ่ะ
นั่นแหละครับ
เขาบอกว่าเหมือนหวังเล่า
มันเป็นสมุนไพรใช่ไหม
ใช่เขาบอกเป็นน้ำสมุนไพร
อืม
ตระกูลเดียวกับหวังเล่าจี่เพราะที่ซีเคก็มีซีเคมีทั้งหวังเล่าจี่แล้วก็มีไอแดงๆ
อ๋อ อ๋อ
ซูเปอร์มาร์เก็ตจีนก็มี
อ๋อ เออว่ะ มีเบียร์เหลือนี่
ใช่ อยากจะไปซื้อนี่ด้วยพริกเผา
อ๋อ ของผมเป็น ชานมไข่มุก
น่ารักไม่ไหว
น่ารักไม่ไหว ก็เดี๋ยวมารอดูบะหมี่กัน
MaJiao Taiwanese
เอออันนี้ของคุณแฟนนะครับ เป็นเรียกว่าอะไรนะ
หมูอะไรวะหม่าล่าหมูชาชู
หม่าล่าหมูชาชูเอ้ยเนื้อนี่เนื้อน่องลายอ่า
ชูเนื้อน่องลาย หมูชาชูและเนื้อน่องลาย
ของผมเป็นอะไรนะ ดีลักซ์สักอย่าง
แต่รัก original อะไรไต้หวันสักอย่าง
เออ อันนี้ที่น่าสนใจคือ
ใหญ่มากนี่ ดูมือเทียบกับมือ
อ่า เทียบกับมือนี่ก็บึ้มบึ้มอยู่เหมือนกันนะครับ
ใหญ่มาก
แล้วก็ไอไอไอที่เขาให้มาด้วยเนี่ย
ไหนชิม สิ
This is a sauce mala นะครับ ให้ใส่เพิ่มกันเองอีกที เป็นยังไงบ้าง ลิ้นหายไปแล้ว <laughs> อ๋อไม่ใช่
มันขนาดนั้นเค็มๆเปรี้ยว
อ๋อ
ๆนี่นี่คือเส้นเต้าเฉียวอะไรสักอย่าง สวยนะน่ารัก
เส้นเส้น เออ มัน
เต้าเฉียว
มันดูเหมือนเส้นบุกป่ะ ไม่ใช่
ไม่ใช่
แต่เส้นแบนใหญ่
เหมือนเส้นเหมือนเส้นนี่เส้นที่หมูที่ไหที่เหลาอยู่อะไรเงี้ยที่เขาแบบที่เป็นก้อนแป้งมา
หรอเอาไม่เคยกินอ่ะ
แป้งแป้งสาลีอ่ะ
ประมาณนั้นใช่ไหม อืม
แป้งทั่วไป
ฮะ อ๋อของผมเป็น เส้นบะหมี่ไต้หวันนะครับ เอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรบะหมี่ไทเป
เออไทเป
อ่าเนี่ยแหละครับ
ความน่าสนใจมันคืออะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชม การมีเลือดเป็ดอ่ะน่ากินมากเลยอ่ะเลือดเป็ดแบบ
เราให้เลือดมาแบบ
โอ้ยก้อนใหญ่มากอ่ะ
เบ้งมาก
น่ากินมาก ไม่ติดเลย
ชิมซุปหน่อยสักหน่อยสิ ซุปมัน feel แบบ น้ำ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
พะโล้ป่ะเดี๋ยวเป็ด
เออ
เราก็กวาดไปเลยเนาะ
กลับไปเลยไม่ไม่รุนแรงมาก
เป็นซอสมาล่านะ ทำไมเราคีบอะไรไม่ติดเลยวะวันนี้
นู่นหนูคีบไปให้แล้ว แต่มันคือเส้นแป้งปกติ
เส้น เส้นมันเก๋ดีนะ มีมี texture แบบกรุบกรุบกรุบนิดนึงอ่ะไม่ได้แบบว่าเป็นเส้นแบบ เส้นแป้งเหมือนกินข้าวอ่ะ
อ่า
มันมีแบบความแข็งแข็งกรอบกรอบนิดนึง
ไม่ใช่ไม่ใช่ละลายในปากหมูชาชูละลาย
เต้าหู้แบบ เต้าหู้พะโล้
อืม ห่วงเหรอ
เออแปลกดีนะ feel แปลกดีเลือด
อืม
มีไข่มาด้วยหนึ่ง จริงๆถึงไม่ใใส่หม่าล่าก็อร่อยแล้วอะนะ
อืม
แบบอร่อยมาแต่ไหนแต่ไรอะ
แต่มันอาจจะดูแบบเป็นพะโล้ไปหน่อย
เรื่องนี้จะไม่จบง่ายๆครับ ถ้ามันยังไม่ ปิดด้วยของหวาน
พุดดิ้งอะไรสักอย่าง brown sugar peaches ตักกันหน่อยหนึ่งก่อนหน่อยหนึ่งก่อน และ S S cream ว้าวซ่าไม่ไหว
โอ้
มันต้องรู้สึกยังไงล่ะครับผม อุ้ย นี่นะฮะ อืม
ชานมไข่มุกเราเบเบไปเลย
ก็คือชานมไข่มุกกับพุดดิ้ง
เบเบไปเลย อืม
พี่ควรจะทำน้ำเปล่าแล้วมากินอันนี้
<laughs>
มาเร็วกินนั้นด้วยกัน เจ็บจน
เออว่ะนี่ก็ไข่มุกไข่มุกไปเจอไข่มุกนี่หว่า ไข่มุกกับพุดดิ้ง
เอาลวกลวกลวก
อือหือ ที่วิ่งมานั้น ที่เราวิ่งมานั้น อ่ะถือซะว่า ผิดน้อยหน่อย
อืม
ให้มีการใช้พลังงานกันบ้าง หวานเจี๊ยบ
อันเนี้ยควรใส่ แต่ความหวาน
จบไปอย่างระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับ ของหวานแบบว่า <laughs> ดุดันมากเวอร์
สุดยอด
คุณสันติชาคิดว่ายังไงบ้างครับ
อร่อย
ตึ๊ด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 
อร่อย
สรุปมื้อนี้ยังไงบ้าง
สรุปมื้อนี้ว่าเครื่องแน่น เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงที่ชอบกินโปรตีนเยอะๆอยู่แล้ว ร้านนี้ก็คือตอบโจทย์ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะมาอีกแน่นอน รู้สึกว่ากินได้เรื่อยๆหม่าล่าเขาไม่ชานะหม่าล่าคือแค่เป็นแบบกิมมิค จบ
ก็ถ้าจะสั่งพุดดิ้งของหวานอย่าสั่งชานมไข่มุกครับ <laughs> ไข่มุกครับไข่มุกจะบ้า โอเคครับขอ ลาไป ด้วยประการฉะนี้
แต่เพียงเท่านี้
เจอกันใหม่ โอกาสหน้าครับสวัสดีจ้ะ